เหรียญ5บาทนะคะ5บาทปี2546เปิดมาปุ๊บบอกเลย5บาทปี2546รับซื้อเหรียญละ350ค่ะ ต้องสภาพนี้นะคะถ้าสภาพชำรุดก็ไม่รับนะคะไม่รับหรืออาจจะลดหลั่นลดราคาลงไปตามสภาพนะคะสภาพนี้ค่ะ5บาทปี2546นะคะรับซื้อเหรียญละ350บาท2546นะคะเขาเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่2ต่อจาก40นะคะอันดับ1คือ2540อันดับ2คือ2546 2546รับสตังทอนมานะคะเนี่ยค่ะเหรียญ5บาทสตังทอนรับสตังทอนมาดูเพียงพศค่ะพนักเหรียญพศเหรียญหมุนเวียนนะคะไม่ต้องดูตรงไหนเลยนะคะดูพศเท่านั้นทุกสิ่งอย่างปกติหมดเนี่ยค่ะเป็นเหรียญหมุนเวียนปกติเลยนะคะดูเพียงพศค่ะ ส่งมาขายป้านาถได้นะคะ350 46เนี่ยไม่ได้ซื้อแต่ป้านาถนะคะร้านอื่นๆก็ซื้อร้านน้องๆร้านพักพวกกันนะคะร้านคนที่เขารับซื้อเหรียญขายเหรียญเขาซื้อค่ะซื้อทุกร้านนะคะลองเช็คดูร้านอื่นก็ได้ว่าเขาซื้อเท่าไหร่ เขาให้ราคาเท่าไหร่สำหรับร้านป้านาถให้350ถ้าร้านอื่นให้ราคาสูงกว่านะคะป้านาถแนะนำนะคะเลือกเลยว่าจะขายร้านไหนค่ะร้านป้านาถให้350เผื่อไม่แน่บางร้านเขาอาจจะมีความต้องการถ้ามีออเดอร์เขาก็จะรับราคาสูงแต่ครบออเดอร์ก็ว่ากันอีกทีนึงนะคะ5บาทปี2546นะคะจำนวนผลิตค่ะ 182,000 เหรียญเท่านั้นนะคะจำนวนผลิตนะคะเพราะเขาเป็นเหรียญหมุนเวียนด้วยเขาผลิตน้อยนะคะเป็นเหรียญหมุนเวียนจึงหายากค่ะ5บาทปี2546จำนวนผลิต 182,000 เหรียญป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ350บาทค่ะ